อะไรครับ
อ่า อุ
อุ
อุเพีย
เอ๊ะสะระแหน่ใส่
อย่าบอกนะว่าเอาถิ่ม
ซอยใหญ่ๆเนาะเพราะว่ามันกับแกม
เอาคิดเลย
To be true. And when you dance, I'm in the groove. You make
นี่กำลังสิเฮ็ดเฝอให้กิน เฝอลาว ส่ำนี้เด้บ่ได้ใส่หลาย
You got it all inside of you.
สูตรน้ำพริก
อืม
มันมีสูตรเอาน้ำจากนั้นใส่
อืม มันสิรวยๆมันเฮาเฮาเฮาใส่ยามมันร้อนนะ ข้าวคั่วมันสิอ่อนเอาเดี๋ยวเอาชิมก่อนเอาชิมเบิ่งชิมเบิ่งก่อนเอา
หืม
ชิมเบิ่งก่อน
ขั้นตอนคือซิมน้ำมันก่อน
ชิมเบิ่งจักหน่อย
อ่ะตัว ชิมที่ดรยุทธปรุงเมื่อกี้ก่อน โอ้ยมันแซ่บแล้ว เป็นสมุนไพรทุกอย่างมีรสของมัน
อ่านี่อ่าเฮาเฮา รวด รวดเร็วนะครับ
โอ้ให้ไรมันอยู่บางนี้ บ่เอาไว้โดน
บ่ครับ อ่ะเสร็จแล้วเลยนี่
หึ
เสร็จแล้วแล้วนี่
อืม โอ้ เป็นตาแซ่บแฮง
เปลี่ยนบรรยากาศ